ここは抜いてやるぞ。
これが点取り屋の仕事だぜ。
突破してやる。
ありがとう、弥生。僕はあのフィールドにまた戻れるんだ。
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Captain Tsubasa Dream Team นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ครับ มีตู้ gacha เข้ามาใหม่ตามข่าวเลยนะฮะสามตัวละครญี่ปุ่นครับ วันนี้ผมจึงจะมาวิเคราะห์ตัวละครนะฮะสามตัวนี้ครับ และกด gacha ด้วย แม้ว่า ไอ ดี หลักหรือ ไอ ดี ดองของผมนะฮะ จะไม่ได้ต้องการตัวเหล่านี้ก็ตามนะฮะ แต่มันก็ต้องมี ไอ ดี มากด gacha test rate กันบ้างนะฮะขำๆนะ ไอ ดี นี้ อย่าซีเรียสสามตัวละครใหม่ญี่ปุ่นครับ เรียกได้ว่าโอเคนะ ผมเห็น status แล้วผมถือว่าดีระดับหนึ่งเลยฮะ โดยเฉพาะโซริมาจิ มึงยิงแรงไปไหนเนี่ย ทั้งสามตัวละครนะครับ เป็นตัวละครไม่ใช่ limited นะครับ เดี๋ยวจะมีคนถามนะฮะ ง่ายๆคือมันจะลงตั๋วนั่นแหละ ลงตั๋ว เอส เอส อาร์ ปกตินะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครแบบว่าเออมีตั๋วเยอะๆนะ ตู้จากไปก็กดก็ได้เผื่อจะออกนะฮะสามตัวละครญี่ปุ่นครับโกเป็นเวอร์ชัน จี ยี่สิบสาม นะครับ Golden ยี่สิบสาม นะฮะ มิสกิจุน โซริมาจิ แล้วก็ยูมิคุระนะฮะสามตัวละครครับ ถ้าดังที่สุดก็ต้องเป็นจุนนะฮะ โดยมาในตู้ห้า step นะครับ และมีตู้แยกย่อยเหมือนเดิม เหมือนเดิมเลยฮะ โอเค เราไปดูตัวละครดีกว่าครับ ว่าแต่ละตัวนะครับ มีความสามารถแค่ไหนนะฮะ น่ากดหรือเปล่าครับสามตัวละครใหม่ครับ ตามนี้นะฮะสามสีครับ สหายสามสีแห่ง จี ยี่สิบสาม ญี่ปุ่นนะฮะ แต่ละตัวถือว่าเก่งนะเอาจริงๆคือเก่งเลยล่ะ มาดูกันที่ตัวแรกตัวที่เด่นที่สุดนะครับ ก็คือโซริมาจินะฮะ โซริมาจิครับกองหน้าเทพบอลต่ำนะฮะก็ ก็อย่างที่รู้แหละออกมากี่ทีนะฮะ ตัวนี้ยิงใครไม่ได้นะครับ แต่วอลเล่ได้ คือมันเก่งวอลเล่อะออกมากี่ทีเขาก็จะบิ้วแบบว่าเออกูเก่งวอลเล่ทุกครั้งนะฮะ แน่นอนว่าเป็นกองหน้าตำแหน่งเดียวนะฮะ เทพบอลต่ำของประเทศญี่ปุ่นนะฮะรอบนี้ครับมาด้วย stat ที่เรียกว่าสูงสัสๆนะฮะอันนี้คือบวกสี่แล้วนะครับ เก้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ครับบวกสี่แล้วนะฮะ พลังเยอะมากครับก็ใกล้เคียงกับนาตูเลซ่าเลยนะ <laughs> เรื่อง stat pure เลย โดดเด่นที่พลังยิงครับ แต่ความจริงเนี่ยถ้าผมพูดนะ แม่งเด่นทุกอย่างเลยดีกว่า ยิงนะฮะ เลี้ยง ส่งบอล เกมรับครับ แย่งบอลกับตัดบอลก็โหดและดูดีนะฮะ มีจุดเด่นจริงๆที่วอลเล่นะครับตอนนี้มีความชำนาญในการวอลเล่นะฮะ ระดับชำนาญนะครับ มาพร้อมท่าใหม่ครับ Quick Jumping Volley นะฮะก็เป็นท่าวอลเล่ที่แรงที่สุดของเขาแล้วนะครับรอบที่แล้วมา สี่ร้อยห้าสิบห้า หรือ สี่ร้อยหกสิบแหละจำไม่ได้ละรู้ว่าเบากว่าเยอะ แล้วก็มีท่าตัดบอลกับท่าแย่งบอลมาด้วยนะฮะ ตัวนี้ครับ stat ดูดีมากครับแต่ก็จะมีจุดอ่อนหลักๆเลยนะครับก็คือท่าบุกนะฮะ ท่าบุกของตัวนี้ค่อนข้างง่อยนะฮะ ก็ส่งบอลนะครับ สี่ร้อยสิบห้า อันนี้มีขายนะฮะ แล้วก็เลี้ยงบอลนะครับ สามร้อยเจ็ดสิบห้า น้อยสัตว์ น้อยมากนะฮะถือว่าน้อยมากนะครับ สามร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ มาดูความสามารถดีกว่าครับ ห้าทับยี่สิบสาม นะฮะ ญี่ปุ่นสายสีเขียวนะฮะ ห้าทับยี่สิบสาม ครับ แล้วก็มีบวก force ท่าไม้ตายนะครับบอลต่ำอย่างเดียวนะฮะคือมันจะบวกแค่บอลต่ำอย่างเดียวนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลาครับ โอ้เกิดมาเพื่อยิงบอลต่ำโดยแท้จริงนะครับ คือถ้า force อันอื่นไม่บวกนะฮะบวกเฉพาะบอลต่ำเท่านั้นครับ เอช เอ ครับ เมื่ออยู่ในกรอบเขตโทษนะครับมีโอกาสรับบอลเป็นบอลต่ำนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โปรบอลต่ำนั่นแหละ ก็คือถ้าเกิดผมเล่นมันจะออก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างถี่นะฮะ แน่นอนว่าถ้าเกิด ออกบอลบอลสูงเนี่ยก็ก็ชิบหายนะฮะก็พยายาม หวังว่ามันจะออก แปดสิบ บ่อยๆแล้วกัน เป็นสาย debuff ครับ บวก สองจุดห้า นะครับลบ สามจุดห้า ไปกับ หกเปอร์เซ็นต์ มาตรฐานสาย debuff นะฮะ แล้วก็ทำให้คู่ต่อสู้นะครับใช้ stamina มากขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ มีเทพอ่านทางอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ตัวนี้นะครับเอ่อมีพลังป้องกันที่ดีนะครับแม้ว่าจะไม่ได้มี auto ตัดบอลหรืออะไรก็ตามนะครับแต่ถ้า match up นะฮะ ก็สามารถสกัด ตัวละครที่ไม่ได้แบบโหดจัดๆเรื่องเกมรุกได้นะฮะ เพราะว่ามันมีเทพดักทางถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เกมบุกครับดูดีครับ stat ดีนะครับก็จะมีด้อยอยู่บ้างตรงค่าบุกอย่างไอ้ท่าบุกอย่างส่งและเลี้ยงเนาะ มาดูกันที่ความสามารถด้านการยิงนะครับแน่นอนว่า ข้าคุณ <laughs> เป็นตัวยิงนะฮะต้องมีการคำนวณพลังยิงแน่นอนครับเดี๋ยวผมกดฟูลเลยเลยละกัน เอ่อ สายทักษะนะฮะ ฟูนะครับ เฮ้ยมันต้องกด on พอ เพราะมันมีเทพดักทางเนาะ ไหนวะนี่นี่นี่ วอลเล่โหดมากนะฮะ บอลบวก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับไม่มีบวกอย่างอื่นนะครับนอกจากเทพอ่านทางนะฮะแน่นอนว่าเทพอ่านทางเนี่ยมันใช้กับการยิงไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันจะมีบวก force เนี่ยเห็นไหมฮะ force บอลต่ำนะครับตลอดเวลา force ของตัวนี้นะครับเวลาวอลเล่นะครับจะเป็นหกร้อยยี่สิบสี่ โอ้โหถือว่าแรงนะฮะ มาดูความแรงในการวอลเล่นะฮะ ตัวนี้ครับจะวอลเล่แรงอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน ทำไมตัวเลขมันเยอะๆก็เนื่องจากว่ามันมีการบวกสี่นะฮะตัวเลขมันจะเยอะนะครับ ผมจะลองไปเทียบกับนาตูเรซ่านะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงครับนาตูเรซ่าอยู่ไหนวะมึงอะ ไม่ใช่ตัวนี้นะ ตัวดีมสีฟ้านะฮะตัวนี้นะครับวอลเล่แรงกว่านาตูสีฟ้าตัวใหม่ล่าสุดนะฮะ ถึงมันจะทำได้อย่างเดียวนะฮะแต่ว่า ก็เป็นอย่างเดียวที่แรงมากๆนะฮะสำหรับโซริมาจิครับ เห็นฮะผมบวก ยี่สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ บวกบอล แล้วก็บวกความแรงนะฮะ passive ทำงานเต็มที่นะครับ ยี่สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับของนาตูเรซ่านะฮะ นาตูเรซ่าครับจะวอลเล่อยู่ที่นี่ฮะเห็นไหมฮะ Flying Dive Shoot สองชั้นครับ หนึ่งแสนสามหมื่น นะฮะส่วน Soft Touch Loop Volley เนี่ยท่านี้มันไม่มีชนเสามันดีกว่านะฮะ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน ครับส่วนมงบอลนะครับเป็น หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ครับ โซริมาจินะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสาม หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ก็ถือว่าแรงมากๆครับ วอลเล่นะฮะแรงกว่านาตูอีกนะครับ มันมีข้อเสียอยู่บ้างก็คือ มันไม่มีการการบล็อกท่านะฮะการเล่นลูกกาอากาศเป็นหลักเนี่ยถ้าไม่มีการการบล็อกท่าเนี่ยมันค่อนข้างลำบากนะฮะ แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญก็คือโปร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอกาสออกบอลลอยต่ำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าเกิดมันออกบอลลอยสูงขึ้นมานะฮะถึงกับชิปหายกันทีเดียวครับมาดูกันครับถ้าเกิดว่าเป็นลูกสูงนะฮะหรือลูกยิงบนพื้นเนี่ยมันจะแรงเท่าไหร่นะฮะ อันนี้วอลเล่อีกอย่างหนึ่งนะฮะ เห็นฮะมันไม่มันไม่บวกนะครับมันไม่บวกเอ่อพลัง force ของลูกยิงระดับอื่นนะฮะบวกแค่วอลเล่อย่างเดียวครับ ลูกยิงที่แรงที่สุดนะครับแรงอยู่ แปดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะฮะ แล้วก็ลูกโหม่งนะครับแรงอยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน นะฮะเรียกได้ว่าอะไรที่ไม่ใช่วอลเล่นะฮะอย่ายิงครับให้ทำอย่างอื่นนะฮะจะส่งจะเลี้ยงก็ช่างนะครับแต่อย่ายิงนะครับ ไม่มีประโยชน์ครับ อาจจะบอกว่าไป burn stamina โกก็ ไม่ไหวมั้ง พลังแค่นี้แน่นอนว่าพลังวอลเล่เด็ดดวงสุดๆตัวนี้ดีแน่นอนครับ ใครต้องการตัววอลเล่สาย debuff นะฮะตัวนี้ถือว่าแจ่มครับ คือแม้จะทำได้อย่างเดียวนะแต่ว่าเรื่องเกมรับเนี่ยก็โอเคด้วยระดับหนึ่งนะฮะ มาดูที่ตัวที่สองครับเทพจุนนะฮะ มิสกิจุน พลังออกมาตามที่เห็นครับโอ้โหอันดับแปดสิบเก้าอันดับแปดสิบเอ็ด กลางๆทั้งหมดนะฮะที่ตัวเลขมาดูเยอะๆผมย้ำอีกครั้งนะครับนี่คือการบวกสี่นะฮะ stat บวกสี่นะครับมันจะดูเยอะๆหน่อยครับ แต่ครับตอนบวกสี่นะครับ แปดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับน้อยกว่าโซรี่มาจิ หนึ่งหมื่น เลยนะ น้อยกว่าพอสมควรเลยฮะ เด่นที่ตามสภาพครับ ตาม step เลี้ยงส่งตัดบอลแย่งบอลเด่น เด่นสี่อย่างนี้นะครับอย่างอื่นเอาไม่ได้นะฮะ แล้วก็ ถึงจะเป็นสี่อย่างที่เด่นนะฮะแต่พลังก็ไม่ได้สูงอยู่ดีนะครับถือว่าค่อนข้างน้อยนะฮะ ตัวนี้ครับให้ท่าเลี้ยงบอลมานะครับและท่าส่งบอลครับ มาดูกันที่ความสามารถครับ ห้าทับยี่สิบสาม สายความไวนะฮะ และมาดูที่ skill ติดตัวนะครับนี่คือเหตุผลที่ทำไมพลังมาดูได้น้อยนะครับตัวนี้ครับมี เอฟ บี เอส นะครับ ที่จะบวก force ท่าไม้ตายนะครับตอน stamina เหลือมากๆนะฮะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งถือว่าสูงมาก ทดแทนนะครับทดแทนเอ่อไอความสามารถกวกๆที่แบบไม่สุดอะ พอบวกเข้าไป สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเออมันก็เลยดูดีนะฮะ ปริมาณการใช้ความอึดท่าไม้ตายนะฮะ ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ ประหยัด stamina นั่นเองและตัวนี้เป็นสายโล่นะครับบวก สามจุดห้า โล่ สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ตัวนี้ครับเมื่อชนะ match up นะฮะบวกเกรดเกรดเอ่อเกรดไฟนะครับเกรด full power นะครับอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยและมี auto ตัดบอล หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ตัวนี้เหมาะกับการยืนเป็น ดี เอ็ม นะฮะเพราะว่ามี auto ตัดบอลด้วย เอ่อตัวนี้ผมถือว่าโอเคใช้ได้นะฮะแม้ stat จะไม่ได้ดูดีนะฮะแต่ที่สำคัญคือแบบเป็น เอฟ วี เอส เนาะ stat ที่มันดูน้อยเนี่ยพอมันบวก เอฟ บี เอส เข้าไปเนี่ยมันก็จะดูดีขึ้นมาทันทีครับ ดีครับดีอีกแล้วตัวนี้ดีอีกแล้ว แล้วมันก็แล้วก็มาดูตัวที่เรียกได้ว่ากวกที่สุดนะฮะแต่มีจุดเด่นครับเป็นตัวกรวกที่มีจุดเด่นนะฮะ stat นะครับ เหมือนสายเดียวกับจุนเลยครับเลี้ยง เลี้ยงส่งแย่งบอลตัดบอลนะฮะ ความสามารถนะครับใกล้เคียงกันครับ เอ่อสีด้านนี้นะแต่จะน้อยกว่าจุนนิดหน่อยนะฮะ คือน้อยกว่าจุนเข้าไปอีกขั้นนะฮะ stat ถือว่าน้อยครับแค่ เจ็ดหมื่นห้าพัน เท่านั้นตอนบวกสี่นะครับ ตัวนี้ให้ท่าเลี้ยงส่งตัดบอลมานะครับซึ่งความแรงก็ถือว่าโอเคนะครับ สี่ร้อยห้าสิบห้า กับ สี่ร้อยสี่สิบ ครับ เอ่อเหลือแย่งบอลเนาะถ้าแย่งบอลก็น่าจะมีขายนั่นแหละแรง สี่ร้อยยี่สิบห้า ตัวนี้ครับ ห้าทับยี่สิบสาม นะครับ เหมือนเดิมครับ และตัวนี้ครับ คือ เมื่อ status รวมของเรานะฮะ match up กับคู่ต่อสู้คนไหนนะ แล้วเขามากกว่านะฮะ เราจะบวก status ทันที สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ status ที่น้อยๆนะครับ ก็จะสามารถเพิ่มขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งครับ ทำให้กลายเป็นดีขึ้นทันทีครับ แม้จะไม่สุดมากก็ตาม แต่ก็ดีขึ้นนะครับ เมื่อชนะการประกบคู่นะครับ คู่ต่อสู้นะฮะ โดนลบห้า ลบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในคำสั่งต่อไปคำสั่งเดียวนะฮะ และตัวนี้ครับเป็นสายบอล สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ และมีแถมบวกผู้เล่นญี่ปุ่นอีกด้วย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไอการบวกผู้เล่นญี่ปุ่น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมีสามตัวนะ ซาวดะ วากา แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็น สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ สามตัวรวมกันนี่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว พลังแห่งมิตรภาพล่ะ ญี่ปุ่นตัวน้อยกว่าแต่เน้นพลังแห่งมิตรภาพนะฮะ ตัวนี้ครับมีโอกาสบล็อกท่าคู่ต่อสู้หนึ่งท่านะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และเมื่ออยู่ใกล้เส้นข้างสนามนะครับ บวกพลังอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้ผมว่าไม่มีผลมากนะฮะ จะมีผลจริงๆก็ตอนตอน passive ทำงานนะครับ ตัวนี้ครับถือว่าเป็นตัวที่ดีนะฮะ มองแวบแรกมันอาจจะดูง่ายที่สุดนะครับ แต่ก็ไม่ได้เกนะฮะ เนื่องจากว่าเป็นตัวเร่งพลังทีมญี่ปุ่นนะฮะ ถ้าเป็นทีมญี่ปุ่นเนี่ยมันบวกถึง ห้าจุดห้า เลยนะครับ แน่นอนว่าครบรอบ ห้า ปีจะมาแล้วนะ ไอ้พวกบวกแถมเนี่ย อาจจะดูด้อยไปก็ได้ถ้าเออมันอัปเกรดบอลเป็น ห้าถึง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่ตอนนี้ถ้าใครเล่นทีมญี่ปุ่นและมีบอลเหลือนะฮะ สามตัวนี้ถือว่าดีนะฮะ ถือว่าดีครับ ถ้าใครเล่นทีมญี่ปุ่นและมีบอลเหลือนะฮะ ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับสามตัวละครครับ ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงเปิด gacha นะฮะ ก็อย่าลืมนะฮะ ร้านสปอนเซอร์ของผมครับ ร้าน The Hunt Shop Game Mobile ครับ รับบริการเติมเกม Captain Tsubasa Dream Team นะฮะ และเกมอื่นๆ อีกมากมายก่ายกองตามรูปเลยฮะ เกมไหนใหม่เกมไหนดังนะฮะ หรือเกมเก่าหลายๆเกมนะครับ ลองสอบถามดูได้นะครับ เขาเติมแทบทุกเกมนะฮะ แต่ผมไม่พูด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เดี๋ยวเวอร์ไป <laughs> ก็ร้านนี้นะฮะ แน่นอนว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณสามารถติดต่อได้ที่ได้ที่ คิว อาร์ Code ด้านหน้านี้เลยนะฮะ คิว อาร์ Code นี่ครับ สแกนปุ๊บ ถึงที่เลยครับ เรียกว่าเติมตังค์ ไหนๆคุณก็จะเติมอยู่แล้วเนาะ ก็เติมอันที่มันถูกกว่าเติมเองแล้วกันครับ ต่อมาครับคือร้านฟาร์มเนื้อเรื่องนะครับของแอดมินพานุนะครับ แอดมินจากเพจหลักนะครับ เนื้อเรื่องครับ สี่ถึงห้า วันจบนะฮะ สามร้อยห้าสิบ บาทครับ อีเวนต์ครับ สามร้อย บาท สองวันแลกได้ทุกอย่างนะฮะ เรส สองร้อย บาทครับ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ติดต่อได้ที่ Facebook ด้านซ้ายบนนะครับ แอดมินพานุนะครับ เป็นแอดมินจากเพจหลักและเป็นคนรู้จักของผมด้วยนะฮะ ปลอดภัยอยู่แล้วครับ และสุดท้ายนะครับ ไอ ดี ดอบอลอันนี้ผมขายเองนะครับ ขายเองนะครับ ไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับ ติดต่อมาที่ Facebook ทางนี้เลยครับ ทั้งสามร้านนะฮะ มีช่องทางการติดต่อเพิ่มเติมที่ description ด้านล่างนะฮะ ถ้าพูดถึงตัวละครเนี่ยทั้งสามตัวเนี่ยผมก็ไม่ได้อยากได้หรือว่าจำเป็นเท่าไหร่นะ แต่ก็มันไม่ใช่ ไอ ดี หลักผมอะ และครั้นมันจะไม่กดมันก็ไม่ได้ เอาซะหน่อยละกัน ซะหน่อยละกัน หนึ่งถึงสอง รอบนะฮะ ตามอารมณ์ครับ อารมณ์ณปัจจุบันไม่รู้ยังไง แต่กูจะกดละ gacha นะฮะ ตู้แยกย่อยผมไม่กดนะฮะ ผมจะกดนี่ครับ ตู้ step up นะฮะ ห้า step ครับ step ที่สาม เอส เอส อาร์ หนึ่งตัวนะครับ และ step สุดท้ายนะครับ การันตีหนึ่งในสามตัวนี้นะครับ ขอให้ได้เยอะๆในรอบเดียวนะฮะ step แรกครับ เทพจุน เทพจุนต้องมาแล้ว น่าจะใช้ง่ายสุดนะฮะ เทพจุน
行くぞ翼くん。
ตู้เป็น สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ มึงไม่อัปเรตให้กูหน่อยวะ เกลือครับ ดอกแรก ตามสภาพเลย ตามทรงเลย หลังๆเนี่ย ไอ ดี หลัก ไอ ดี รองที่อะไรดี ถ้าเปิดตู้ดีดีมเฟสดีมคอนี่กูล้างตู้พันห้าร้อยบอลทุกครั้งเลยนะ ไม่ไหวเลยเว้ย step ที่สองครับ เป็นยังไงกันล่ะ
俺たちが勝つぞ。
เกลือ นั่น สอง step ผ่านไป
行くぜ。
ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก เอาล่ะ การันตี เอส อาร์ หน้าตู้ ไม่ใช่หน้าตู้ หนึ่งตัวนะครับ ขอให้เป็นหน้าตู้แล้วกัน
気合が入ってるな。
なんだかワクワクしてきちゃって。
หน้าตู้อ่ะ หน้าตู้นะฮะ ฟุ้งฟิ้งขนาดนี้หน้าตู้แน่นอน ถึงจะไม่แถมก็ตาม ปังเข้าให้ โอ้โห สุดยอดครับ โซลิมาจินะฮะ ตัวนี้โหดครับ โหดแน่นอน ผมมีหน้าตู้แดงยืนคู่กันไปเลยไหมโอ้โห นี่สี่ step คือไม่มี เอส เอส อาร์ เลยนะ ถ้าไม่การันตี เฮ้ย มาเปล่าวะ
行くぞ、夏
เซอร์ไพรส์เหรอ เฮ้ย เซอร์ไพรส์ มาครับ ไม่มีนก ไม่มีช้าง แต่มา แถม แถมเป็นหน้าตู้ด้วย เป็นหน้าตู้ด้วย ตัวอะไร โซลีมาจิก็ได้นะ โอเค เป็นจุนนะฮะ มันง่ายซะเหลือเกิน ต้องใส่กูรอบเดียวจบป่ะนะ สองตัวที่อยากได้ที่สุดนะฮะ เนื่องจากไม่ได้ใช้ทีมญี่ปุ่นนะฮะ และ step สุดท้ายนะครับ ห้า step ได้สองตัวนี้ก็คุ้มแล้วฮะ
気合が入ってるな。
なんだかワクワクしてきちゃって。
ตู้ที่ไม่ต้องการนี่มันดีดีออกดีดี ปึ้งหน้าตู้แน่นอนครับเป็นตัวไหนครับ
黄金世代には
เรียบร้อยครับครบสามตัวนะฮะ <laughs> กูไม่ต้องวนอีกต่อไปสามตัวในห้า step นะครับทำไมมึงง่ายขนาดนี้วะ โอ้ยไอดีหลังของกูเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้บ้างนะให้กูล้างตู้ทุกดอกไม่ได้นะเว้ยโอ้โห ดีครับดีสวยงามครับ นาตูเรสะ ถึงไม่ได้บวกสี่นะฮะ โอเคถือว่า complete นะฮะ complete ถ้าใครจะกดกดกด ตู้ gacha นะครับก็อย่าลืมนะฮะ ครบรอบห้าปีนะครับเริ่มต้นต้นเดือนหกนะครับ ก็คืออีก ห้าสิบกว่าวันเนาะ ก็เก็บดีมบอลกันไว้บ้างนะฮะ safe safe ชัวร์ๆก็สัก สองพันห้าร้อย ลูกนะฮะ พยายามเก็บกันไว้นะฮะหรืออย่างน้อยที่สุดก็สักพันลูกก็ยังดี ครบรอบนะห้าปีนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างแน่นอน อันนี้ผมไม่ได้เดานะ ผมเล่นเกมนี้มาทุกปีนะฮะ ทั้งหลายๆปีละ สี่ห้า ปีละ ครบรอบห้าปีตอนกลางปีนะฮะมันจะมีการ เพิ่มความสามารถของบัฟทีมนะฮะและความสามารถพื้นฐานของบอลของอะไรก็แล้วแต่มันจะอัปเกรดขึ้นอีกขั้นหนึ่งนะฮะ ก็เตรียมดีมบอลกันไว้ด้วยนะฮะแล้วก็ สวัสดีทุกคนนะครับช่วงนี้โควิดระบาดแรงมากนะฮะผมย้ำแล้วย้ำอีกนะครับ เพราะว่าผมก็โดนมานะฮะหายมาได้อาทิตย์หนึ่งละ ถ้าใครเป็นโควิดนะครับโควิดโรคนี้เป็นแล้วไม่ตายนะครับถ้าคุณได้ฉีดยาวัคซีนดีๆนะฮะแล้วก็ ไปหาหมออย่างว่องไวเนาะ ตรวจเจอไวรักษาตัวไวนะครับใครเป็นหนักก็กินยาต้านนะฮะ ขอให้มีกำลังใจในการทำงานทุกคนนะครับสวัสดีครับ